Wake me up, wake me up inside. Wake up, wake me up inside.
Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this. Sis got music now.
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้อยู่กับผมใน Game Nani กันนะผมก็วันนี้นะผมก็โอเคนะผมก็สำหรับ fan art นะผมนี่ผมขึ้นได้แล้วโอเคโมกเดี๋ยวโอเคไปแล้วเจอกัน ไม่ใช่ บ้าใครจะขึ้นไวขนาดนั้นแล้วโอเคนะผมนี่ก็ก็ขอบคุณสำหรับ fan art ทุกท่านกันด้วยนะผมที่ช่วยวาดรูปนะผมเป็นกำลังใจให้ผมเทอมคลิปต่อไปนะครับผมนะแล้วจะเหลียงทำไมเนี่ยเออครับผมนะก็ขอบคุณมากครับผมนี่ครับผมจะขึ้นรูปไปเลยนะผมก็ขอบคุณมากนะผมรูปไหนที่สวยก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับนะอ่ารูปที่อะไรสวยก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากจะเขียน fan art หรือว่าวาด fan art สวยๆก็อย่าลืมเข้า Discord มาเข้าในห้อง fan art ได้เลยนะผมนะทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันนะผมแล้วก็จะได้ยศดีๆด้วยกันนะครับผมนะเออโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปขอไปกินนมสดคาราเมลหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวกุ้งแม่น้ำดีกว่าไปแล้วเจอกันนะ เราก็จะมาทำคลิป reaction นะผมสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าผมว่าคลิปนี้มันมาได้ยังไง ก็เป็นคลิปทำ reaction part หนึ่งนะผมแต่ผมยังไม่คิดชื่อ part อ่ะก็คงจะตั้งตั้งชื่อมั่วๆเลยกันนะผมแต่เป็น part หนึ่งอ่ะเออก็สมมติว่าเอ่อ reaction part หนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยแหละแต่อาจจะคิดชื่อคลิปเอานะผมก็โอเคคลิปนี้อธิบายง่ายๆ คือ คลิปนี้เนี่ยจะมีคลิปที่คนดูหรือว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ใน Discord หรือว่าที่รู้จักพี่นะผมเขาจะส่งคลิปพวกนี้มาอ่านี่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 เยอะแยะ แต่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมแต่พี่จะดูไว้หมดเลยแต่แต่นี่พี่สัญญานะว่าพี่ยังไม่เคยกดดูเลยเพราะว่าถ้าพี่กดดูอ่ะมันจะไม่ขำทุกคนเข้าใจไหมเออพี่ก็เลยดองไว้เป็นโอ้โหเยอะอ่ะไปเกือบอาทิตย์อ่ะทุกคนเข้าใจไหมนั่นแหละพี่ก็เลยดองไว้ แล้วทีนี้เนี่ยพี่ก็ได้ทำคลิปวันที่ห้าเดือนห้าเป๊ะๆกับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะผมเวลาจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับถ้าได้ยินเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยจริงๆนะผมตอนนี้มันก็จะห้าโมงเย็นแล้วนะผมก็โอเค มา เราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นนะผมโอเคไม่ต้องพูดมากละโอเคก็โอเคเดี๋ยวดูกันแล้วกันใช่ไหมดูเลยนะโอเคดูดูดูเลยนะโอเคเออก็ช่างๆมันเออเออ กติกามีง่ายๆทุกคนฟังพี่นะกติกาคือพี่จะให้คะแนนทั้งหมดห้าคะแนนหกคะแนนคือเป็นคะแนนแบบหกคะแนนคือเป็นคะแนนพิเศษที่สุดแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครได้หรอกนะสำหรับ EP หนึ่งนะครับห้าคะแนนใครได้ห้าคะแนนคือจะได้ยศพิเศษนะผมยศแฟนตัวยงนะผมนี่ยศแบบนี้ สำหรับใครได้ห้าคะแนนนะผมคลิปคนไหนได้ห้าคะแนนนะผมโอเคนะทุกคนสามารถส่งคลิปได้คลิปละเท่าไหร่ก็ได้คลิปละกี่คนก็ได้ยิ่งแบบสมมติว่าน้องโนบีคนนี้เนี่ยเขาส่งคลิปมาใช่ไหมผมเขาส่งคลิปมาสามคลิปอ่ะได้หมดยิ่งมียิ่งส่งคลิปเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะจำไว้นะทุกคนยิ่งมีสิทธิ์เยอะยิ่งมีเออยิ่งมีคลิปเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะทุกคนโอ้โหคำสดแล้วโอเคนะมาเริ่มกันเลยผมโอเคคลิปแรกของน้องโนบีนะผมเรามาดูกันดีว่าคลิปคลิปนี้คือคลิปอะไรนะนะเออมาดูกันครับจังหวะนี้กดเข้าไปแล้วครับอะไรวะเนี่ยกดจอใหญ่กันไปนึงมา เปิดเสียงแล้วโอเคมาเริ่มเริ่ม วิอะไรเนี่ยวิธีอะไรนะ วิธีทำให้ดูหล่อโอ้ โห TikTok ด้วยว่ะ เย็ด ฮะ ชี้ <laughs> โอ้โห ว้าวทุกคนเงิน <laughs> เอ้ยได้อยู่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 โอ้โหมีไก่ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ผมจะให้เป็นเอ่อสักสามคะแนนแล้วกันหนึ่งสองสามสามคะแนนนะครับผมสามคะแนนสำหรับน้องโนบีนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะให้สามสามคะแนนนะทุกคนจำไว้สามคะแนนของน้องโนบีนะโอเคต่อไป คลิปนี้ของน้องเหงาเป็นชีวิตจิตใจโอเคเรามาดูนะครับผมมาอะไรเนี่ย เสียงร้องเสียงร้องแมวในแต่ละประเทศ
喵喵叫，
โอ้ โหญี่ปุ่น
喵。
<laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย นี่แมวไทยเหรอวะเนี่ยฮัลโหลเดี๋ยว เดี๋ยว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 นี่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 แมวคนไทยเหรอครับท่านผู้ชม <laughs> ทำไมแมวคนไทยมันดูแปลกๆอย่างวะ คุณคุณนะเนี่ย ฮะ <laughs> มีการสวัสดีด้วย <laughs> โคตรเท่ โอเคผมคลิปนี้ก็เอาไปสามเหมือนกันครับผมสามเหมือนกันก็ให้ให้กับคะแนนของความหานะผมสามคะแนนนะครับหน้าของน้องเป็นชีวิตจิตใจสามนะผมโอเคมาดูคลิปของน้องภูกันหน่อยนะผมน้องภูก็ส่งมาทาง TikTok นะโอเคเราไปดูกันดีกว่าไป เฮ้ยอะไรเนี่ย
领域展開。ヘビ。
What
กูชอบดูเฮนไต
<laughs>
มาดูเฮนไตกับกูไหม
เดี๋ยว ฮะมาดูเอนไต ฮะ อะไรวะงง
领域展。
เดี๋ยวมันมันมันคือคามันคือพลังของตัวอะไรอะทุกคนมันคือพลังจากอนิเมะเรื่องอะไรวะผมไม่เข้าใจวะ แต่เหมือนมีคนทำล้อเลียนนะผมก็โอเคได้อยู่ครับผมก็ให้ไปน้องภูสำหรับน้องภูก็สองคะแนนพอนะครับผม <laughs> สองคะแนนอยากอย่าว่าพี่นะถ้าพี่ให้คะแนนน้อยแต่มันก็แต่ละคลิปนะผมความฮาหรือความอะไรนะอย่าอย่าน้อยใจพี่นะผมโอเคมาสำหรับคุณเคนจินะผมเคนจิเข้าร่วมแข่งขันด้วยผมเขาบอกว่าของดี ไอ้เชี่ยแล้วเนี่ย
ฟักทอง
ฮะ โว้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 เดี๋ยวพี่เต้มาไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เต้มาไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้มาไงวะเนี่ย ผมต้องกอหน่อยเดี๋ยวลิขสิทธิ์
มันคืออะไร
มันคืออะไร
มันจะฟันน่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเขาพูดไทยแล้วเออใช่ใช่เขาพูดไทยแล้วนี่หว่าแล้ว
โดนเยสตูดใช่ไหมล่ะ
โอ้โห <laughs>
เยสตูด
เชี่ยยิสตูดี โอ้โหเสียงเพลงมาไปละตู <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับคุณเคนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะเป็นคล้ายๆเป็นมีมใช่ไหมทุกคนเป็นมีมนะผมโอ้ยมีฉอกไว้จางราวด้วยโอเคนี่ครับอยู่กับจางราวเดี๋ยวเปิดให้ดูต้องกรอนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์
ตูด
ยิสตูดยิสตูดที่ทนได้
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอโอเคชาวโคช้างเราก็พอแล้วโอเคคุณเคนสุดยอดมากคุณผมให้ไปสี่คลิปของเขาก็ฮาเหมือนกันนะผมผมเคยดูรอบนึงแล้วแต่ไม่ดูจบนะผมแต่เพิ่งดูจบก็ตอนนั้นแหละเออที่ผมข้ามๆไงลิขสิทธิ์ โอ้โห อืม น้องเอส เดี๋ยว ไอโซน น้องส่งอะไรมาเนี่ยติดเหลืองไม่ได้กิฟตูโอเคกดเข้าไปดูโอ้โหทำไมรู้สึกแปลกๆว่าขนลุกยังว่าตู ขนลุกโอเคโอเคโอเคกดเข้าไปครับผมไป อ่า หมดคำจะบรรยาย หมดคำจะบรรยาย ไอ้เชี่ยนี่ โอ้โห หน้าปกแบบ ดูหน้าปกดิแบบทุกคนดู อื้อหือ ผมว่าไปพี่ด้วยนะ <laughs> โอเคผมก็น้องเอสก็เป็นมันมันคล้ายๆขำอยู่แต่ว่ามันก็แบบขำ stun นะทุกคนก็จะไม่ขำแบบแนว stun นะโอเคสามน้องเอสพี่ให้สามครับผมสามนะเดี๋ยวนี้ยังไม่มีใครได้ห้านะโอเคน้องภูมิอีกรอบหนึ่งน้องภูมิแก้มือปะเนี่ย ดูน้องภูมิดีกว่านะฮะ เน็ตช้าไปนึง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ทุกคนครับ ตอนนี้แสนดีเพิ่งตื่นนอน ซึ่งผมก็มีคำถามเนี่ยมาเตรียมรอแสนดีอยู่แล้วผม
เฮ้ยแสนดีว่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าแสนดีจะตอบว่าเท่าไหร่ครับ
นะ
แสนดีครับ ถ้าเกิดว่าพี่นึ่งซาลาเปาหนึ่งลูกเนี่ยใช้เวลาหนึ่งนาที และถ้าเกิดพี่อยากนึ่งซาลาเปาสิบลูกเนี่ยพี่ต้องใช้เวลากี่นาทีครับ
สิบลูกกี่นาทีแต่เขาบอกว่าสิบลูกกี่นาทีใช่ไหมก็ หนึ่งนาทีก็ได้เบื่อเราก็ยัดเข้าไปทีเดียวเลยไงเออสาระหน่อยดิ
สิบนาที
สิบนาที เองนี่ถือว่าแบบขนาดเพิ่งตื่นนอนเองยังมีสติอ่ะไม่เหมือนไอ้เต้ยเลยไอ้เต้ยตอบหนึ่งนาทีโคตรโง่ว่าไหม
คนเพิ่งตื่น <laughs> คนเพิ่งตื่น <laughs> ดูดูหน้า ดูหน้าก็ตากลกนะผม
ว่าโง่ปะ
แล้วยัง โอ้โห โอเคแล้วทุกคนโอเคเข้าใจกันนะทุกคนสิบนาทีโอเคสิบนาทีนะใครตอบสิบนาทีก็โอเคไปนะผมก็เออนะเออหนึ่งนาทีโง่เออ โอเคก็อย่าลืมมากดติดตามช่องคนนี้ด้วยนะผมจะให้เครดิตไว้นะนี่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 ดูเลยดูดูดูนี่ผมให้เครดิตด้วยสำหรับผมคนอื่นที่ไม่ให้เครดิตผมเอาไปขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะซูมเอาให้นะทุกคนโอเคนะสำหรับคนอื่นที่ผมยังไม่ได้เครดิตนะทุกคนโอเคมาคลิปต่อไปของน้องเออเดี๋ยวผมลืมให้เฉียบของนี้เนี่ยผมให้สักสามแล้วกันเอออัพมาสามแล้วสามแล้วน้องภูมิสามแล้วเพราะว่ามันมีความขำตอนท้ายแล้วเราได้คิดได้ไงเออมันมีสาระด้วยแล้วก็สาระที่ผมอืม โอเคมาที่น้องยูรินะน้องยูรินี่น่าจะเป็นแนวแบบ เอ่อโชเล่ใช่ไหมโชเล่โอ้เขาบอกลืมเครดิตนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะทุกคนสำหรับคนที่หากินไม่ได้นะโอเคมามาดูกัน เจ็ดวิว่าอะไรวะเนี่ย โอ้โหโชเล่กินอะไรวะเนี่ย อืม โอ้โห เชี่ยวหู โอ้ เออแบบตอนตอนเออนี่คือแบบดูนะดูดูกันดู โอ้โห auto-tune มาเต็มจังหวะนี้ auto-tune มาเต็มก็ชอบเลยว่ะ โอ้โหสี่น้องยูริสี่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 พี่ชอบอ่ะพี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบโอ้โหอ๋อคลิปอ๋อนี่เขาให้เครดิตนะผมคลิปจากช่อง h e g e Best Y นะผมก็อย่าลืมไปดูกันด้วยฮาเกตไว้อ่า นี่ผมก็จากช่องนี้เลยนะผมก็เข้าไปดูได้ของ Best Y นะผมเก็บไปคลิปของเขานี่เองอะไรวะเนี่ย โอ้ เอ้ยมีการกอคลิปกลับด้วยว่ะอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อือโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไอตอนที่เด็กมันถีบหัวคนแก่แบบคนแก่ยิ้มมาทุกคนดูดิ เอาไอ้เชียเอ้ยเด็กกระโปรงโดนถีบ ไอครั้งแรกไอครั้งสองนี่ทำให้หน้าแกเสียเลยอะโอ้โหสำหรับน้องนี้พี่ให้สองแล้วกันสองนะน้องยูริสองโอเคนะ ต่อไปน้องเอสอีกแล้วนะผมน้องเอสอะไรวะเนี่ยมาดูดิ เดี๋ยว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 พี่ยังไม่ดูนะ อะไรวะเนี่ยชมรมดนตรีชมรมอ๋อชมรมดนตรีก็เป็นโอ้ ชมรมอุทิศทนอ๋อก็คือพวกทำงานพวกนี้ไหมชมรมบาสโอ้บาสชมรมเบสบอลชมรมชอบหีโอ้โหมาหลายเรื่องผมบอกว่าสำหรับใครที่ ไอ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 คนหลังเนี่ย <laughs> สังเกตคนหลังนะทุกคนไอไอพวกนี้ไม่ต้องสังเกตสังเกตแต่คนหลังก็พอแล้วเว้ยไอไอคนหลังคือหนักสุด หนักสุดสามเฉียบนะครับนะสามเฉียบไม่ขำแต่พี่ให้ไปครับผมนะฮะโอเค TikTok ของน้องเอสอีกรอบหนึ่ง โอ้ พี่พิมพ์ถูกใจสิ่งนี้ นี่ในตาโอ้โหเพลงแดนมาเต็ม พี่ปิมพี่ปิมหล่อเท่เกิน เฉียบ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 โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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  <laughs> โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นี่นี่ก็เป็นที่แกเต้นแล้วมีคนมาตัดต่อนะผมก็โอ้โหก็หล่อเท่เหมือนกันนะผมปิมคุง <laughs> ก็อย่าลืมไปดูช่องของแกด้วยชื่อของแกคือปิมคุงนะผมก็อย่าลืมไปดูใน YouTube พิมพ์เลยปิมคุงก็เจอแล้วพี่ปิมก็เปิดเจอแล้วแหละเนี่ยผมก็อย่าลืมนะผมสำหรับคนตัดต่อเพลงดีๆก็นี่ครับคนนี้เลยอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะผมนนท์อะไรเนี่ยนนท์ทีเอสนะผมอย่าลืมมาติดตามด้วยโอเคไปคลิปต่อไป ยี่ ยี่อ๋อยี่ยี่อ๋อจากน้องซิมนะผมมา ฮะ ยี่เดี๋ยวยี่ <laughs> ยี่เนี่ยนะ โอ้โหเกิน ไอ้มันจะมีเพลงหนึ่งเพลงนึงที่มันเป็นยีแต่ว่ามันเออก็ไปดูเองนะผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมให้ไปสองคะแนนพอ ผมว่าวันนี้ไม่น่าจะมีใครได้คะแนนว่ะเอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีช่องผมด้วยว่ะ เอฟ ซี Game Nani เย้มีคนทำคลิปแบบนี้ด้วยเหรอน้องภูผาใช่ไหมเนี่ย น้องภูผาเคยคุยกับพี่แล้วรอบหนึ่งโอเคมาดูนี่ดีกว่าครับผม คนอะไรก็ได้ผมขอผมจะกินไม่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 กันไม่อะไรเนี่ยน้องภูผาเอ้ยแต่ขอบคุณนะผมสำหรับบริษัทเอ่อโปรแกรม CapCut บ้าไม่ใช่ ก็ขอบคุณสำหรับน้องก็ด้วยนะผมที่ตัดต่อคลิปแบบนี้มาพี่ไม่ว่าหรอกตัดต่อได้แต่นะครับนะก็ขอบคุณด้วยมันเป็นนู้นนะผมเป็นกำลังใจที่ได้ด้วยความรู้สึกเหมือนเรานู้นแต่พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฟังเสียงตัวเองเท่าไหร่นะเสียงตัวเองมันรู้สึกบางบางแบวแล้วก็เสียงกระด้างกระด้างไม่รู้ไม่ค่อยชอบฟังเท่าไหร่นะโอเคคลิปนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยของน้องเอ่อ เอฟ บี ไอ แล้วกันนะพี่ภาษาญี่ปุ่นพี่อ่านไม่ออกอ่ะโอเคไป
Alright, here we go.
อู้ เอ้ย เดี๋ยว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  พวกแกคิดอะไรกันอยู่อ่ะ <laughs> ดูสีหน้ามันดิเอาใหม่ดิ อะไรวะแบบมันคืออะไรอะโมจิเหรอมันคือขนมอะไรอะทุกคนตังเมป่ะมันคืออะไรอะ อ๋อโมชินี่ไงโมจิอุ้ยขนมโมจิเหรอเนี่ย
Alright, here we go.
เฮ้ย โห ทำไมว่าไอตอนทำนี่มันแปลกๆ <laughs> สีหน้ามันแบบ เออน่ากลัวจังว่าพี่ไม่ขำเดี๋ยวพี่น่ากลัวโอ้โหสำหรับคลิปนี้พี่ให้ไปสองคะแนนนะผมสองคะแนนนะโอเคอู้ น้องคุยหนูน้องเหงาเป็นชีวิตจิตใจส่งมาเยอะจังวะโอเค เฮ้ยอะไรวะ อุ้ยปลาอะไรเนี่ย
วัวแม่มึงแหละเป็ด ปลาไอ้ควายไม่ใช่วัว
<laughs> วัว
วัวเป็ดอยู่วัววัวแม่มึงแหละวัว
เออวัวบานมึงไงเออ ปลา วัววัววัวอ๋อมันพูดว่าวัวไงภาษาใต้ไงวัววัววัว <laughs> วัววัววัว <laughs> มันคือปลานะทุกคนแต่ภาษามันเป็นภาษาอะไรวะภาษาจีนญี่ปุ่นหรือว่าภาษาอะไรหรือเปล่ามันแปลว่าแบบไม่รู้วัวหรือว่ามันอู้หูหรือว่าตกใจหรือเปล่านะแต่อาชินคนนี้พูดนะผมเดี๋ยววัวมันน่าจะแปลว่าปลาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ภาษาใต้นี่แปลว่าปลาไม่ใช่วัวนะครับนะ
วัวแม่มึงแหละเป็ด
เออวัวแม่ง โคตรชอบเลยคนนี้ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ห้าห้าคะแนนพี่ให้ไปห้าคะแนนเลยจริงๆไอ้นี่พี่พี่ชอบพี่ชอบจริงคนแบบเออมันมันคลิปคลิปแบบแบบนี้พี่ชอบห้าคะแนนนะผมห้าคะแนนนะสำหรับคลิปของน้องเงาเป็นชีวิตจิตใจนะผมโอเคน้องเงาเป็นชีวิตใจพี่ให้ไปห้าคะแนนเลยอ่ะฮะน้องเงาชีวิตใจจะได้ยศนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ add ให้นะโอเคเดี๋ยวน้องจะได้เป็นนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพอคลิปลงเดี๋ยวพี่ add ให้นะทุกคนโอเคไปไปไป
แล้วเองคิดว่าประวิตรนี่เขามีนิสัยยังไง
เขา
ประวิตร
อืม
เหมือนหัวหน้าเขาเลย
ประวิตร
ทำไมอ่ะ
เหมือนตาตูเลยโง่เหมือนกันเลย
<laughs> เดี๋ยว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 
ยืมนาฬิกาเพื่อนมาห้าเรือน แล้วก็บอกว่าผมไม่รู้ ผมยืมเพื่อนมา ผมไม่รู้
ชิบหายแล้วตู
มึงนี่มันแสบจริงๆเลย
ตูค่ะตูแสบ
เดี๋ยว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 โอ้
มากับปาริดาแล้วก็มากับปอม
พอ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  เด็กอะไรเด็กปสามกับนายกตู่ ผมว่าพี่ที่น้องเขาพูดมามีเหตุผลนะ <laughs> ก็อาจจะได้นะทุกคน <laughs> ก็อย่าลืมนะผมไปกดติดตามจากคนนี้ด้วยนะผมกดติดตามด้วยบางทีอาจจะเทมคลิปหนุกๆให้ทุกคนดูเนี่ยไปกดติดตามกันด้วยนะผมโอเคผมก็คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะผมก็สำหรับใครใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็มาร่วมสนุกกันได้นะใน Discord ของผมเองผมจะทิ้ง Discord ไว้ใต้ล่างคลิปนะผมก็อย่าลืมมาส่งคลิป reaction ได้ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีนึงนะทุกคนเอาวันนี้ก็หมดลงคลิป reaction เห็นไหมทุกคนผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันได้ผมว่าแต่ชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นของน้องเหงาเป็นชีวิตจิตใจนะผมสำหรับคลิปนี้เลยคลิปของเขาเลยนะผมอย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมว่าจะเป็นเกมอะไรหรือว่าเป็นแนวอะไรนะผมก็โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ใครไม่ชอบใจหรือใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะโอเคไปแล้วจุ๊บๆเจอกันจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บมัว